สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' กันนะครับเออผมก็จะสอนคนโหลดนะครับ ผมจริงๆไม่เป็นเพราะผมเพิ่งจะเริ่มเล่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่เริ่มเล่นดิเพิ่งเริ่ม ทำ YouTube เองนะครับ เพราะฉะนั้นผมแปะลิงก์ไม่เป็นหรอกเออใช่แล้วแล้วผมจะแนะนำให้คนไปหาคลิป ที่คนอื่นดูนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน เอ่อโหลดเกม Friday Night Funkin' นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็แค่พิมพ์คำว่า โหลดเกม Friday Night Funkin' นะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้ามาเลยครับ เสร็จแล้ว เออเห็นคลิปแรกไหมครับ ทุกคน นั่นแหละคลิปแรกเลยครับ ก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปคลิปแรกนะครับ โอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เออนั่นแหละครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ อันแรกนะครับ ลิงก์อันแรกนะครับ ดาวน์โหลดที่อันแรกนะ อ่า นี่เห็นไหมครับ นี่นี่อันแรกนะครับ นี่อันแรก อันแรก อันแรก โอเคนะครับ ขอบคุณครับ บาย โอเค ไปเล่นกันเล่นกันได้เลยครับ เออโอเค เนี่ย เราก็เข้ามาแล้ว อ่ะ ก็กดนี่ครับ กดตัวเองเป็นการ กด เข้าไปที่อย่างนี้นะก็ผมก็จะเล่น easy ก่อนก็ได้ อันนี้ขอไม่เล่นเลย นี่เล่นอันนี้แล้ว ไปเริ่มกันได้เลย อืม โอเค มามา อันนี้เป็นคุณพ่อนะ อ่ะ มาก็เริ่มกันได้เลยนะ มา อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เล่นได้ครับ อุ้ยโหภาพ มันแหลก ปอ อ้าพี่ปอเฮ เออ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 โอ้พี่ แต่ไปเริ่มเริ่มเริ่ม ยังไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้พี่เอ พี่ปอ โอ้พี่ปอ เห็ดสดเห็ดสดปลาบู เห็ดสดปลาบู เห็ดสดปลาบู อ้าว อี อี โอ้ เออมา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 เพลงยาวมา โน้ตเดียวแบบยาวๆสุดยอด เห็ดสดปลาบู เห็ดสดอุ้ยกดไม่ทัน โอ้พีปอบน่ากลัว เห็ดสดปลาบูอีกแล้วเห็ดสดปลาบู แหลกโคตรแหลกเวอร์ อืม โอเค มาเริ่มท่อนที่สองต่อได้เลย ท่อนหรือว่าเรียกว่าเพลงก็ได้นะเพลงที่สองก็แล้วกัน มามา อันนี้ยังใช้หนึ่งมือเล่นได้นะอุ้ยโอ้โห แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงที่สามใช้สองมือเล่นเลยอ่ะเอาดิ มา แต่ ข้างนอกเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่มามา พี่ปอบพี่พี่ปอบพี่ปอบพี่ปอบ ปอบพี่พี่ปอบพี่ปอบ อุ้ย กดพลาดอ่า พี่ปอบพี่พี่ปอบอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่ปอบพี่ปอบแต่แต่แต่ พลาดตรงนี้ แต่พี่ปอบปอบปอบ ครั้งแรกที่ได้แคสเกมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับโอ้ พี่ปอบแต่พี่ปอบโอ้โหแหลกแหลกโคตร อืมมาดิเพลงสามใช้สองมือเลยนะเอาดิ เบอร์เบอร์เบอร์ โอ้ พูดมากจริงๆเลยเรา มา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 มือมือมามาเออมาดิวิ เออมา เอออุ้ยโอ้โหเพลงสามผมใช้สองมือเล่นเลยอะ อืมมาดิมาดิพามาดิพามาดิพามาดิ อันนี้เพลงที่สามมันแบบจะค้างแบบนี้นะครับรอนานอยู่เหมือนกันนะแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ เริ่มกันแล้วนะครับ อ่ารอก่อนเอ๊ะค้าง ท่านผู้ชมตรงนี้ใจเย็นก่อนแล้วต้องรอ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  เออจะกินน้ำ เริ่มแล้ว เร็วๆ อืมช้าจัง โอเคมาเริ่มแล้วนะ มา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 เริ่มได้เลยมามามา เข้ามาดิโอ้มาดิ เสียวเสียวพลาดแล้วเสียวกลัวเสียวว่าแพ้ เออมาดิมาดิ แค่นี้มันยังไม่หนำใจหรอก อุ้ยแลกแลกโอ้ชี จี้เสิร์ช เออโอ้ว้าว ปั๊บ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  ปังปัง โอ้แหลกอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่แหลกน่าจะเล่นได้คล่องกว่านี้นะครับ อืม อุ้ยแหลกแหลก เกือบตายเกือบตายเกือบตายจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้มามามา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ วิเพลงนี้มันอยู่นะแต่ว่าอืม ใกล้แพ้แล้ว เฮ้ยโอ้โหผ่าน เออใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับขอบคุณคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้